อาการปวดเมื่อยตามร่างกายไม่ได้พบบ่อยเฉพาะคนวัยชรา แต่ยังเป็นโรคยอดฮิตของคนวัยทำงานอีกด้วย เพราะปัญหาจากการนั่งที่โต๊ะทำงานเป็นเวลานาน มักส่งผลให้มีอาการปวดหลังด้วยเช่นเดียวกัน หากปล่อยไว้นานวันอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ รวมถึงสุขภาพจิต และอาจทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงตามไปด้วย เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแล ลด และบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย วัยทำงานใช้ได้ วัยชราใช้ดี นี่เลย น้ำมันนวดพญาดำ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาแผนโบราณ ใช้ทาเพื่อบรรเทาและลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ในหนึ่งกระปุกอัดแน่นไปด้วย ยาเอ็นยืด เถาวัลย์เปรียง เถาเอ็นอ่อน ขมิ้นอ้อย น้ำมันมะพร้าว ว่านไพลดำ สารสกัดเมล็ดลำไย โคกกระออม พิมเสน เกล็ดสะระแหน่ และทองพันชั่ง ทั้งหมดนี้จะช่วยคุณบอกลาปัญหาปวดเมื่อยตามร่างกายที่มากวนใจไปได้เลย น้ำมันนวดพญาดำ ออกฤทธิ์เย็น ซึมลึกซึมเร็ว เข้าสู่ผิวคลายปวดเมื่อย สัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ครั้งแรก นอกจากนี้ยังช่วยคลายกล้ามเนื้อบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้เป็นอย่างดี สามารถใช้นวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเข่า ปวดขา ปวดหลัง ปวดข้อ เนื่องจากหลายสาเหตุได้ เช่น การออกกำลังกาย เล่นกีฬา หรือจากการทำงานหนักเป็นต้น สามารถใช้ทาเพื่อลดอาการแพ้จากการถูกแมลงสัตว์กัดต่อยได้ สามารถใช้ทาเพื่อลดอาการชาตามร่างกาย กระดูกทับเส้น เส้นยึด เส้นตึง คลายนิ้วล็อก ไหล่ติด เคล็ดขัดยอกได้ สินค้าดีมีคุณภาพด้วยรีวิวจากลูกค้ามากมาย เลือกผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ด้านปัญหาคลายปวดเมื่อย น้ำมันนวดพญาดำพร้อมดูแลคุณค่ะ